ดวงชะตารายวัน วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการวางแผนเชิงกลยุทธ์ และการขอความสนับสนุนจากผู้ใหญ่ แม้พลังในการลงมือทำดาวอังคาร อาจจะดูลดน้อยถอยลงไปบ้าง อังคารนิด แต่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านที่สถิตในราศีพิจิกทำให้ท่านยังมีความมุ่งมั่นในเรื่องผลประโยชน์ และการจัดการที่ลึกซึ้ง ดาวพฤหัสบดีที่เป็นอุดจะส่งเสริมให้ผู้ใหญ่ หรือผู้มีอำนาจมองเห็นความสามารถในการวางแผนของท่าน ไอเดียสร้างสรรค์ในวันนี้จะเน้นไปที่การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน หรือการจัดการเรื่องเงินเงินทองทอง การงาน การงานในวันนี้อาจไม่ได้โดดเด่นที่การลงมือทำหรือการใช้พลังงาน แต่จะเด่นในเรื่องการใช้สมองและการเจรจา การติดต่อประสานงานใด ๆ ที่ต้องใช้เหตุผลและหลักการจะมีโอกาสสำเร็จสูง อิทธิพลพฤหัสอุด การนำเสนอผลงาน การสอบสัมภาษณ์ หากเน้นไปที่ความรู้ความสามารถเชิงลึกจะได้รับความเมตตาเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตามควรระวังการทำงานร่วมกับผู้อื่น ที่อาจมีอารมณ์อ่อนไหว หรือเกิดความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ได้ง่าย อังคารนิด โอกาสในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือธุรกิจเสริมยังมี แต่ควรเป็นการวางแผนมากกว่าการเริ่มต้นลุยในวันนี้ การเงิน ดาวการเงิน ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ดี ราศีธนู ส่งผลให้มีโอกาสทางการเงินจากแดนไกล หรือจากงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ธุรกิจส่งออกนำเข้า หรือการเดินทาง การติดต่อเจรจาด้านผลประโยชน์ อาทิตย์ในพิจิก มีโอกาสสำเร็จ แต่ต้องใช้เวลาและความรอบคอบ ไม่ควรลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือใช้จ่ายเงินก้อนโตไปกับเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบ รายจ่ายส่วนใหญ่อาจเกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือที่อยู่อาศัย ความรัก คนโสด วันนี้เสน่ห์ของท่านอยู่ที่สติปัญญาและความสุขุม ท่านมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง อิทธิพลพฤหัส หรือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่แสดงออกชัดเจน อังคารนิด หรืออาจเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหว ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกัน อย่าเพิ่งรีบร้อน คนมีคู่ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดี มีความมั่นคงทางใจสูง อาจมีการพูดคุยกันเรื่องการวางแผนอนาคต หรือการจัดการปัญหาภายในครอบครัว อิทธิพลพฤหัสและอังคารในกรกฎ ควรระวังเพียงเรื่องอารมณ์น้อยใจ หรือการพูดจาประชดประชันกันในเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมยังแข็งแรง แต่อาจมีอาการอ่อนเพลียหรือรู้สึกหมดไฟได้ง่าย อังคารนิด ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังเรื่องระบบย่อยอาหารหรือความเครียดลงกระเพาะจันทร์ในกัน ส่วนสุขภาพใจแม้จะมีเรื่องให้คิดมากอยู่บ้าง แต่โดยรวมยังควบคุมได้ด้วยสติ พฤหัสอุด ไม่ถึงกับหดหู่ แต่ควรระวังอารมณ์หงุดหงิดที่อาจเกิดขึ้นแบบไม่มีสาเหตุ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือความลังเลและพลังงานที่ถดถอย อังคารนิด ท่านอาจมีแผนการที่ดี แต่ขาดแรงผลักดันในการลงมือทำ หรืออาจถูกคนรอบข้างบั่นทอนกำลังใจด้วยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ต้องเตรียมความพร้อมด้านข้อมูลให้แน่นเพื่อชดเชยความไม่มั่นใจในวันนี้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ในเมื่อพลังกายถดถอย ให้ใช้พลังสมอง พฤหัสอุดนำ หากต้องประสานงาน ให้เน้นการใช้เหตุผลและข้อมูล อย่าใช้อารมณ์ หากต้องนำเสนอให้เน้นความเชี่ยวชาญและความอ่อนน้อมถ่อมตน การเงิน ชะลอการลงทุนใหญ่ เน้นการวางแผนภาษี หรือการจัดการหนี้สินเก่าๆ ความรัก เปิดใจรับฟังคนรักหรือคนที่เข้ามาให้มากขึ้น การแสดงความเข้าใจ พฤหัสจะสำคัญกว่าการแสดงความกล้าหาญในวันนี้